เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกจับกุมแม่ลูกแล้วก็คนรับเลี้ยงเด็กนะคะ พร้อมกับยาบ้ากว่า 200 เม็ดค่ะ รวมไปถึงยาไอซ์น้ำหนักกว่า 7 กรัมด้วยนะคะ ผู้เป็นแม่ก็อ้างว่าไม่มีอาชีพ จึงนำยาเสพติดขายหาเงินเลี้ยงลูกค่ะ นายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคามค่ะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะคะร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอบรบือ ลงพื้นที่จับกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดหลังจากได้รับแจ้งจากสายลับว่านางสาวจิตรากองตุ้น และนางวันทากองตุ้นมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาบ้าและยาไอซ์ให้กับกลุ่มวัยรุ่น โดยนั่งจำหน่ายบริเวณแคร่ไม้หน้าบ้านเลขที่ 107 บ้านสาราทองหมู่ที่ 3 ตำบลวังใหม่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม โดยเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบนางสาวจิตรากองตุ้นอายุ 31 ปีเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นลูกของนางวันทากองตุ้นอายุ 50 ปี และนางมุจรินดีสมอายุ 34 ปี อยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 2 ตำบลวังใหม่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นคนรับเลี้ยงเด็ก เมื่อทั้ง 3 คนพบเห็นเจ้าหน้าที่นะคะ นางมุจรินก็ได้แสดงพิรุธเดินหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ และตรวจในถุงย่ามผ้าที่สะพายพบยาไอซ์2ถุงน้ำหนักรวม 1.23 กรัม จากการสอบถามนางสาวจิตรารับว่ามียาบ้าแล้วก็ยาไอซ์อยู่ในบ้านของตนเอง พร้อมกับพาเจ้าหน้าที่เข้าไปดู และนำออกมามอบให้กับเจ้าหน้าที่จำนวน 84 เม็ด นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังค้นเจออีกบางส่วน ซึ่งวางอยู่บนโคมไฟ ใต้เพดานบ้านจำนวน 175 เม็ด นับรวมยาบ้าได้ 259 เม็ด และยาไอซ์ 6.25 กรัม ตรวจปัสสาวะพบมีฉี่สีม่วง โดยรับสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาเม็ดละ 40 บาท นำมาขายเม็ดละ 100 บาท จากนั้นนางวันทาซึ่งเป็นมารดาของนางสาวจิตราก็ยังรับว่าตนเองมียาบ้าและยาไอซ์ซ่อนอยู่บริเวณข้างหน้าต่าง อยู่บ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 3 ตำบลวังใหม่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามด้วย พร้อมนำออกมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยยาบ้า 12 เม็ดและยาไอซ์ 0.61 กรัม โดยรับสารภาพว่ารับยาบ้ามาเม็ดละ 40 บาท และนำมาขายเม็ดละ 100 บาทเช่นกันสำหรับนางจิตรานั้นให้ข้อมูลว่าตนเองมีบุตรชายด้วยกัน 2 คน คนโตอายุ 9 ขวบ คนเล็กอายุ 4 เดือน ส่วนสามีถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดและอยู่ในเรือนจำ ซึ่งตนกับแม่ช่วยกันหาเงินเลี้ยงลูก โดยการขายยาบ้าและยาไอซ์ เพราะไม่มีอาชีพ เจ้าหน้าที่จึงได้คุมตัวและต้องฝากเด็กๆไว้กับเพื่อนบ้านดูแล ส่วนนางมุจรินก็รับว่ายาไอซ์ในกระเป๋าของตนเองนั้นเป็นยาที่ได้รับมาจากนางสาวจิตรา ซึ่งเป็นค่าจ้างที่เลี้ยงลูกให้ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บรบือ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ